สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นเราได้พูดคุยกันแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของดวงจิตนะคะ และคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงเรื่องของวิญญาณ เมื่อทางลัทธิโยคีเขาแปลว่า วิญญาณคือผู้รับรู้ ดังนั้นแล้ววิญญาณก็ต้องเป็นธรรมชาติอีกอันหนึ่ง หัวข้อจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ วิญญาณคือผู้รับรู้ ดังนั้นแล้ววิญญาณก็ต้องเป็นธรรมชาติอีกอันหนึ่ง ซึ่งอยู่เหนือสิ่งทั้งหลาย และเป็นนายของส่วนประกอบของมนุษย์ส่วนอื่นๆทุกส่วน แต่การที่จะอธิบายว่าวิญญาณคืออะไรนั้น เป็นสิ่งที่พูดยากนัก ประการหนึ่งเป็นเพราะหลักในเรื่องของวิญญาณของลัทธิโยคีแตกต่างกันกับหลักในพระพุทธศาสนา เราไม่สามารถจะเทียบกับอะไรได้ในทางพุทธศาสนาของเราได้อีกประการหนึ่ง แม้คำอธิบายในลัทธิโยคีเองก็เป็นคำอธิบายที่เข้าใจยาก และผู้อธิบายเองก็ร้องว่าอธิบายยากอยู่เหมือนกัน ลงท้ายขอให้เชื่อเอาเฉยๆ เพราะจะอธิบายกันให้ดีจริงไม่ได้ หากจะถามว่ามีผู้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณ ซึ่งเป็นนามนั้น แล้วอธิบายให้เราเข้าใจได้มีบ้างหรือไม่ ก็คงจะต้องอาจตอบว่ามีแต่น้อยเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ดี ตามคำอธิบายของเขามีข้อที่จะรวบรวมลงได้ดังนี้ วิญญาณมีลักษณะเหมือนดวงไฟ อันไม่รู้จักดับ เป็นดวงไฟซึ่งจะแลเห็นไม่ได้ด้วยตามปกติ และถูกต้องด้วยร่างกายธรรมดาไม่ได้ ดวงไฟในดวงอาทิตย์ย่อมเป็นเครื่องให้ชีวิตแก่สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกได้ฉันใด ดวงไฟคือวิญญาณ เมื่อมาสวมเข้าที่ไหนก็ย่อมให้ชีวิตแก่สิ่งนั้นได้ฉันนั้น วิญญาณเป็นของสูง และถูกหุ้มห่อด้วยส่วนประกอบอื่นๆ จนไม่มีใครแลเห็นหรือถูกต้องได้ วิญญาณมีความสามารถมาก แต่จะทำอะไรได้ก็แต่ของสูงๆ ที่เกี่ยวกับวิญญาณด้วยกัน จะลงมาทำงานต่ำๆไม่ได้ สำหรับงานต่ำๆ ดวงจิตต้องจัดการทำแทนทั้งสิ้น วิญญาณเป็นเหมือนองค์พระเจ้าแผ่นดิน ที่ต้องทรงดูแลและทำงานแต่ในส่วนที่สูง ถ้าสำหรับงานต่ำๆ ก็ต้องให้เสนาบดี คือดวงจิตจัดการแทนไป แต่การงานที่ดวงจิตทำแทนไปนั้น จะเป็นงานสูงหรืองานต่ำก็ตาม ผลของการงานนั้นจะดีหรือเลวอย่างไร วิญญาณต้องรับเอาทั้งสิ้น เหมือนอย่างองค์พระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งต้องทรงรับผิดชอบในกิจการที่เสนาบดีของพระองค์จัดทำไป จะดีเลวอย่างไร ความรับผิดชอบก็ตกอยู่แก่พระองค์ ถึงแม้ว่ากิจการนั้นๆพระองค์จะมิได้ทรงรู้เห็นได้ด้วยในเวลาที่ทำไปก็ดี เนื่องจากที่เขาเปรียบวิญญาณเหมือนพระเจ้าแผ่นดิน เขาจึงได้เปรียบตัวมนุษย์เหมือนอาณาจักรอันหนึ่ง ความรู้สึกของร่างกายตามปกติก็เหมือนอย่างความรู้สึกของพลเมืองทั่วไป ซึ่งไม่มีโอกาสจะได้เห็นองค์พระเจ้าแผ่นดินไปทุกคน และไม่สามารถจะทราบได้ว่าพระเจ้าแผ่นดินได้ทรงทำอะไรบ้างดังนี้ฉันใด ความรู้สึกตามธรรมดาของเราก็ไม่สามารถจะทราบได้แน่ว่าวิญญาณของเราเป็นอย่างไร หรือกำลังทำอะไรอยู่บ้าง ถ้าพระเจ้าแผ่นดินจะออกจากพระราชอาณาจักรเพื่อเสด็จไปทางไหน จะทรงเอาพลเมืองทั้งแผ่นดินไปด้วยไม่ได้ ต้องทรงนำไปแต่เฉพาะข้าราชบริพารที่ข้างเคียงและปล่อยให้เสนาบดีรักษาการอยู่ วิญญาณก็เหมือนกัน ถ้าหากวิญญาณจะออกจากร่างกายไปทางไหนชั่วคราว ก็นำเอาแต่เจนตพูดหรือกายทิพย์ไปปล่อย ดวงจิตให้รักษาร่างกายอยู่ทางนี้ ส่วนทางโน้นวิญญาณจะไปทำอะไรบ้าง ดวงจิตเองก็ไม่มีทางจะทราบ และไม่มีหน้าที่ที่จะทราบ เพราะเป็นกิจส่วนตัวของวิญญาณ ในสภาพที่มนุษย์เป็นอยู่อย่างนี้ ดวงจิตดวงเดียวเป็นผู้รู้สึก เป็นผู้จัดการทำการต่างๆ ดวงจิตต้องรับภาระอันหนักยิ่ง ในอันที่จะทำงานให้เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ร่างกายและวิญญาณ เพราะฉะนั้นดวงจิตจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับวิญญาณ เหมือนหนึ่งพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงมีความจำเป็น จะต้องเลือกเสนาบดีที่สามารถจริงๆฉะนั้น เมื่อร่างกายทรุดโทรมลง โดยความชรา พยาธิมาเบียดเบียน ก็เหมือนหนึ่งมีข้าศึกมารบพุ่งราชอาณาจักร ดวงจิตซึ่งเป็นเสนาบดีจะต้องจัดการต่อสู้ ถ้าสู้ไม่ได้ร่างกายแตกดับ ดวงจิตก็พลอยดับไปด้วย ส่วนวิญญาณก็ต้องออกจากอาณาจักรไป จนกว่าจะได้อาณาจักรครองใหม่ หรือไปรวมกันอยู่ในโลกอันสูงสุด ซึ่งมีแต่วิญญาณเสวยสุขอยู่ตลอดกาล ในทางพุทธศาสนาของเรา เรามีคำว่าปุถุชน หมายความว่าคนที่ยังหนาแน่นไปด้วยกิเลส ยังไม่สามารถจะมองเห็นธรรม เห็นทางดับทุกข์ หรือเห็นนิพพานได้ ในลัทธิโยคี เขาก็มีปุถุชน คือคนที่ยังไม่สามารถจะมองเห็นความเป็นไปของวิญญาณ ในทางพุทธศาสนาของเรา นิพพานเป็นขั้นสูงสุดฉันใด ในลัทธิโยคี การมองเห็นความเป็นไปของวิญญาณ ก็เป็นชั้นสูงสุดฉันนั้น ผู้ที่สำเร็จวิชาในชั้นสูงสุดของเขา ย่อมสามารถจะเข้าถึงวิญญาณ รู้ความเป็นไปของวิญญาณ และสามารถทำการติดต่อกับวิญญาณของตน หรือของคนอื่นๆได้ ใครที่ทำได้ดังนั้น ก็เท่ากับสำเร็จพระอรหันต์ในทางพระพุทธศาสนาของเรา ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่ได้บรรลุวิชาถึงขั้นนั้น มนุษย์ก็ไม่ทราบว่าวิญญาณของตนเป็นอย่างไร ไปทำอะไรบ้าง มีความต้องการอะไร ทั้งนี้เพราะดวงจิตยังไม่ได้รับการฝึกฝนเพียงพอ จนจะทำการติดต่อกับวิญญาณโดยตรงได้ เหมือนอย่างเสนาบดี ที่ยังไม่ฉลาดพอที่จะทราบพระประสงค์ หรือความเป็นไปอันแท้จริงของพระเจ้าแผ่นดินของตน หรือไม่สามารถจะทำการติดต่อกับพระเจ้าแผ่นดินโดยตรงได้ กิจการบ้านเมืองที่จะจัดไป ก็ทำได้แต่ในทางที่ตนเห็นว่าดีที่สุด ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับประศาสโนบายของพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อใดดวงจิตติดต่อกับวิญญาณโดยตลอดแล้ว ก็นับว่าดีเลิศ เหมือนหนึ่งเสนาบดีที่ได้มีโอกาสสนิทสนมกับองค์พระเจ้าแผ่นดินโดยตรง สามารถจัดการให้ถูกตามพระประสงค์ และประศาสโนบายของพระเจ้าแผ่นดินได้ทุกประการ เพราะฉะนั้น ผลสำคัญอันเป็นผลสุดยอดของโยคี ก็คือให้ดวงจิตเข้าไปติดต่อกับวิญญาณได้ คำอธิบายในเรื่องดวงจิตกับวิญญาณที่ได้กล่าวมาโดยพิสดารยังไม่ถี่ถ้วน ยังไม่แจ่มแจ้งดี และยังจะมีปัญหาอีกหลายประการ แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นใครในโลกนี้ ที่จะบรรยายถึงเรื่องดวงจิตกับวิญญาณ ให้ถี่ถ้วนแจ่มแจ้ง และไม่มีปัญหาข้อโต้เถียงใด แม้จะมีผู้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของดวงจิตและวิญญาณ หรือเป็นผู้ที่สามารถติดต่อกับดวงวิญญาณให้กับผู้คนได้ ก็หาได้น้อยเหลือเกิน เพราะหากไม่รู้ความจริง ไม่ซึ้งถึงความจริง ยิ่งพูดกันมากก็ยิ่งจะมีปัญหาโต้เถียงกันมากขึ้นทุกที และในการที่จะวินิจฉัยปัญหาเหล่านั้นโดยละเอียด อาจเป็นการเกินดีเกินความจำเป็นของเราในเวลานี้ จึงขอจบคำอธิบายเรื่องดวงจิตกับวิญญาณลงเพียงเท่านี้ก่อน และบางทีในวันหน้าเราจะมีโอกาสพูดกันให้พิสดารยิ่งกว่านี้ได้บ้าง คลิปวิดีโอที่ได้กล่าวมาตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทปัจจุบันนี้แสดงให้เห็นว่า ในลัทธิโยคีถือว่าส่วนประกอบเป็นตัวมนุษย์มีอยู่เจ็ดประการ มีร่างกายซึ่งเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าสังขารเป็นส่วนต่ำที่สุด และมีดวงวิญญาณอยู่สูงที่สุด เอาละค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะ หัวข้อเกี่ยวกับดวงจิตและก็หัวข้อเกี่ยวกับดวงวิญญาณครูได้บันทึกเสียงไว้ให้กับทุกท่านได้มีโอกาสได้รับฟังคลิปวิดีโอต่อไปเราจะพูดถึงกระแสในตัวคน ว่ากระแสในตัวเรานั้นมีลักษณะและนัยยะอย่างไรอยู่ใกล้และอยู่ห่างจากเราเพียงไหนจะเป็นหัวข้ออันทรงพลังที่เราจะได้รับชมกันต่อไปค่ะ อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ